วันนี้มีเลยพบอุบัติเหตุข้างทางนะครับ มาเบิ่งครับ รถเขาเจ้าลงพู้น ลงได้จังใดวะ นี่ ใครเป็นอะไร จักเป็นอะไร มาได้เลยเลย มาจังใดคือลงแนวนี้
รถปัด
รถหมุนครับ หมุนที่ถนนมันก็ตีลงมาเลย
โอ้โห
เข้าโค้งแล้วมา มันหมุนปัด
โอ้ จิ๋วเฉียด จิ๋วเฉียด
โอ้โห
รถมันหมุน รถหมุน มาเดี๋ยวคุณละ โอ้ย
แม่นแฮงเติบบ่
แม่น
โอ้โห
ขี่แฮงคักขนาด
แฮง แฮง แฮง
เข้าโค้งนี่ก็ 80 อยู่นะ
โอ้
โอ้
ขนาดข้อยเจ้าถิ่นอยู่นี่ยังบ่เข้าโค้งฮอด 80 จักเทื่อเด้อแถวนี้ ขนาดฝนตกนี่บ่ได้เลยเด้
มันมืดมันจะปัด
40 ก็บ่เก่งแล้วแถวนี้น่ะ
ครับ
โค้งแถวนี้น่ะ
มันโค้งว่า
โอ้ย
ว่าละโค้งหักเซาะเนาะลุงเนาะ
โอ้ย โค้งแถวนี้นะ ขนาดผมอยู่แถวนี้นะ แล่นเกือบคู่มื้อนี่ก็ โอ้ย มีฮอด 80 จักเทื่อ <laughs> โค้งตัวนี้นะโค้ง 40 โอ้ โอ้ เก่ง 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 ดีดูบ่ฮอดเสาเนาะ บ่เป็นหยัง
ดีว่ามีถืออันนั้น
เสา
ดีว่ามีถือเสา
ถือว่าดวงดีเติบอ่ะ ฟาดเคราะห์ไป
เออ
ครับ ครับ โชคดี โชคดีครับ
ดวงดี ดวงดี
ครับ ดวงดีเติบ โอเค โอเค ครับ
เดี๋ยว
โอ้ เก่ง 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 เออ
ทะเบียนเอา
เก่ง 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 เก่ง
5692
โอ้โห
นี่แหละรางวัลที่ 1
เละเลย พูน แล่นมาแต่พูน 80 เข้าโค้ง 80 หมุนติ้วเลยเนาะ
อ้าว
มันหมุนอยู่ถนนนี่ล่ะ
หมุนเลยล่ะ หมุนอยู่นี่เลย
ไฟฟ้าปุ๊บเลยฮะ มันก็เลยตีกลับเลยว่ะ
เก่ง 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 รถผ่านมา
โอ้ ดวงดีเกิน
ดวงดี ดวงดี
รถยังไม่ได้เสียหายเนาะ
แม่
รถมีเปลี่ยนเผลอเลย
โอ้ สีเสียดเซาะดึง เสาไฟฟ้า
เออ แม่เห็นขนาดเห็นห้อย
แน่
เห็นห้อยอยู่ได้ไหมขนาดสงสัยเขา
มาแต่เลย มาแต่เลย
มาแต่พุ้น
มาแต่ภูบ่
มาแต่ภู
ผมมาแต่บ้านป่าไม้ครับ กำลังสิลงมาเขาวง
เก่ง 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 เก่ง
มีฟ้าเสาไฟฟ้า
แสดงว่า เก่ง เก่ง ปานนี้เลยรถบ่ได้เสียหายเลย
สุดยอด
สุดยอด ถือเก่ง
แล้วมันหมุนเอง
บ่เบรก คันเบรกนี่พลิก
ผมบ่เบรกเลย ปาถิ่มเลย
คันตกใจในนี่บ่รอดเลย พลิกเลยนี่ คนใจทุนซื่อๆได้อยู่นี่ คนตกใจเตะเบรกนี่เจ้าเอ้ย
บ่เตะเบรกเลย
เฮ้ย เจ้ากิ้งเลยแล้ว
แล้ว แล้ว
โอ้ เก่ง เก่ง เสวใจ แนวคอยยันสามตลบแล้ว คือเตะเบรกนี่
รวยๆ ครับ
เก่ง เก่ง เก่ง
ให้รถลากขึ้นแล้วบ่
โทรมาแล้วครับ
เออ
ตัวประกันมาเบิ่งแล้วบ่
ฮะ
ตัว
ประกันมาดูแล้ว
หรือว่า
บ่ต้องประกัน ผมบ่ได้ไปอยู่หนังครับ บ่ต้องเปลี่ยนเลย
เก่งๆ แสดงว่าใจ
ทีแรกมันตามมันนี่ล่ะ มันสิพลิกแล้ว ผมเลยหักพวงมาลัยคืน มันตามมันนี่ มันสิพลิก มันสิ
ตามของกู
เลยหักออกจากโค้งเสาไฟฟ้า
เสียหายเลย เก่งๆ ใจ แสดงว่าใจทุนอยู่ใจ <laughs> คันบ่ได้ตกใจนี่เตะเบรกนี่พลิกแล้ว โอเค ไป ไปเฮา ไปแล้วไป เก่ง เออ แน่นอน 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 ถือว่าฝีมือนะครับ ขับรถ
แม่นอยู่ป่าเมื่อคืนน่ะ รถคันหนึ่งค่อยมีมือ
<laughs>
อ้าว คือเห็นห้อยซั่นเนาะ รถคู่มันคู่ใหม่คู่เก่า
เขาเคยขับเร็ว เขาวัยรุ่นเขาเคยขับรถเร็วเด้ บ่คือเฮาเด้ ข้อยเชื่อ รถทางไปมุก 90 ข้อยแล่น แถวนี้บ่ 30 40 เฮาบ่เคยแล่นเร็วเนาะ เขาว่า โอ้ย เขามันแล่นเร็ว เมื่อคืนนี่ของไผลงอยู่หั่น
ของครูปูครับ
ครูปู โอ้โห ฮู้จักครับครูปู เก่ง
อย่าถามเรื่องแกนหลวงพ่อ
<laughs> หลวงพ่อหยังเนาะ หลวงพ่อหยังเนาะ <laughs> อาจารย์หยังเนาะ อาจารย์หยัง รุ่นหยัง รุ่นใดบัดนี้ รับรองว่า ดังแน่นอน ก็แสดงว่าใจอีหลีแหล้ว บ่ตกใจบ่เตะเบรก ก็ตกใจเตะเบรกนี่ เอ้ย ติ้วเลยแหล้ว
เราแล่น แล่นแฮงกระโดด บ่ได้เร่งกระโดด ผมบ่ได้แล่นไวกระโดด
80 เพิ่นว่าบ่ไวนะได้ 80 แล้วเข้าโค้ง
80 บ่นี่
โอ้ย
มันหมุนอยู่นี่เด้ อันนี้หมุนอยู่กันถนนเลย
หมุนอยู่ถนนเลย 80 เข้าโค้งมันก็เร็วหั่นแหล้ว
บางนั่นก็จักประเด็นนี่บ่ ประเด็นที่อยู่วัดแว่นั่นน่ะ
จัก
มันตีกลับหั้น รถมอเตอร์ไซค์บางนั้นมาตำหั่นน่ะ กระทั่งมาพบกันตายเด้
เออ
ก็ตายแล้วหมดนั้น ตายอยู่โรงพยาบาล
ตายโรงพยาบาล เออ ที่เด่นว่าชนเขาอยู่นี่นั่นบ่
แม่น ระวังให้เดี๋ยวจะโค้ง
โอ้ โค้งนี่ นี่ครับ รถลาก รถลากมาแล้วนะครับ
เมื่อคืนก็ร่วงไว้คัน
<laughs> ลาก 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 ไปยัง ได้ยัง
พูดตรงไหนครับ เราลงมา
ไป
เมื่อคืนก็ตรงนั้นนะคันหนึ่ง เมื่อคืนนี่นะ นี่ลอยลง
เราว่าได้แมวตัดหน้ารถเรา แมวก็อย่างคุณน้อยงาน
แมวนี่เอานี่
จักไม่หยังเราแล่นตัดหน้ารถเรา แมวหรือหมาละ
<laughs> มาดูการลากรถนะครับวันนี้
ไม่ต้องเหยียบ ไม่ต้องเร่งนะ ติดเครื่องอยู่ที่
ขึ้นเกียร์ว่างเลย ย่านมันเปดใส่เสาไฟฟ้า
เครื่องเกียร์ว่างไว้เลย
ขึ้นเกียร์ว่างไว้เลย อย่ามันสิเปดใส่เสาไฟฟ้า ถ้ารถดันน่ะ
ติดเครื่องละฮะ หักพวงมาลัยซ้ายมาได้จักหน่อยนะ
โอ้ย มันพลิกเนาะ มันก็ต้องมี
ถือไปทางนั้นล่ะ
เออ ติดไว้ เกียร์ว่างไว้เลยละ
เริ่มลากแล้วนะครับ เริ่มลากแล้ว เริ่มลากแล้ว เริ่มลากแล้วนะครับ ไปไหม จะไปไหม จะไปไหม ขึ้นไหม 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 จะขึ้นไหม ไหล รถลากไหล <laughs> รถไถมาแล้วนะครับ ใส่รถไถดึง มาดูซิจะขึ้นไหม ตั้งลำ ไปแล้วนะครับ สองแรงแข่งขัน สองแรงแข่งขัน ไปแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว สองแรงแข่งขันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับ
เขาเป็นลายเนาะ
<laughs>
ประคองไว้ ประคองไว้ ตรงนี้ล่ะ ไป ไป เขาเป็นลาย
<laughs> ไปแล้วนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้นแล้ว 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 ไป ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว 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 ขึ้นแล้ว
เบล หักขวานะเบล หักพวงมาลัยขวานะ หักขวาสิครับ เพราะว่าถ้าไม่หักซ้ายมันจะดึงรถครับ
โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำเร็จ